Random นะคะ ไปดูกันว่าคนรอบข้างคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนแบบไหน นิสัยอย่างไร ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคยรู้จักกัน แค่เพียงเขาได้เห็นนะคะ หรือคนที่รู้จักกันก็ได้ ในช่วงเวลาเนี้ยเขามองคุณแบบไหน และแม้กระทั่งคนที่คุณดิวอยู่นั่นแหละ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรในสายตาเขาในทุกวันนี้นะคะ ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูให้ได้บุญแล้วนะคะ ด้วยตัวคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีอะไรหลายอย่างที่ดู มีพลังงานบวกค่อนข้างมาก ซึ่งคนทั่วไปเขาจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมในช่วงเวลาที่คุณดูวุ่นวายในชีวิตหรือช่วงที่คุณเหนื่อยๆ หรือมีปัญหา คุณก็ยังยิ้มได้ ดู ทำไมอ่ะ ดูดีได้ขนาดนั้น เป็นอะไรที่พยายามที่จะสร้างให้เป็นบวกแบบนั้นเหรอ หรือยังไง ไม่น่าจะใช่หรอก เพราะด้วยตัวคุณน่ะ น่าจะเป็นแบบเนี้ยมาเนิ่นนานแล้ว โดยผู้คนรอบข้างเนี่ย เขาจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณสักเท่าไหร่ ด้วยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ถ้าฉันไม่มีธุระอะไรกับใครอ่ะ ฉันก็จะไม่ สอดใส่สายตามองใครหรืออะไร จะมุ่งหน้าในสิ่งที่ทำ อย่างเดียว แต่ถ้ามาขอ ความช่วยเหลือหรือถามอะไรเนี่ย ก็จะตอบเป็นแบบกลางๆ จะไม่วางตัวเป็นแบบให้ใครมาตีซีได้ หรือคุยไม่เท่าไหร่ก็โอ๊ยถามนู่นถามนี่มากมาย คุณจะปิดฉาก อะไรก่อน ถามแค่ไหนก็ตอบแค่นั้นแหละ อย่าเยอะ <laughs> ด้วยน่าจะมี ขอบเขตหนามของหัวใจอยู่นะ ปกป้องไม่ให้สิ่งต่างๆเข้ามาได้ง่ายๆ เพราะอาจจะเคย ใจดีใจกว้างแล้ว แล้วสิ่งสุดท้ายคือ มาในรูปแบบของการพูดคุยและนำไปพูดต่อ เรื่องไม่ใช่เรื่อง ก็เลยป้องกันซะ คุยแค่เนี้ยพอ เขามองว่าทำไมชีวิตของคุณอ่ะ ดีดี นะ รู้ได้ขนาดนั้นน่ะ ก็แอบสอดส่องไง ชีวิตดูดีจังเลยอ่ะ เคยมีความทุกข์บ้างไหม การเงินไม่เคยขัดสนบ้างเลยเหรอ ก็เห็นมีกินมีใช้ทำอะไรได้มากมาย แล้วก็รู้สึกว่าโคตรขยันเลย ขยันเกินเบอร์อะ ทำไมในเมื่อมีเงินขนาดนั้น ยังจะต้องขวนขวายทำนู่นทำนี่มากมาย เขารู้สึกว่าเป็นแบบนั้น แต่บางคน ก็ต้องบอกว่าเขาก็แอบคิดแหละว่าคุณ แอบทำอะไรหรือเปล่า ซึ่งค่อนข้างที่จะมองในมุมลบอะนะ คงไม่ต้องบอก ก็ไม่เป็นไร เพราะด้วยตัวคุณอะไม่เคยคิดที่จะทำอะไรที่เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะชีวิตน่ะของคุณน่ะ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะ แต่เคยผ่านวิกฤต ความลำบาก ความยุ่งยากมาเยอะแล้วไง ก็เลยคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ย อะไรที่เป็นโอกาสที่ตัวเองสามารถทำได้และไม่ได้เหนื่อยมากจนเกินไปคุณจะทำ เพื่อเก็บหอมรอมริบเอาไว้ในวันข้างหน้า เพราะสิ่งพวกนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้าบทที่มันจะใช้จ่ายอ่ะ มันก็จะต้องเยอะแล้วก็เยอะมาก คุณมองไว้เผื่อแบบนั้น ซึ่งบางครั้งอ่ะ การจะไปหยิบยืมหรือทำอะไรแบบเนี้ย คุณไม่เคยคิด คุณคิดว่าคุณจะทำต่อเมื่อสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือ โดยที่ไม่เดือดร้อนที่จะต้องไปพึ่งพา การกู้หนี้ยืมสินหรืออะไร เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องตักตวงไว้ก่อน บวกกับว่า มองว่าตอนนี้เรายังแข็งแรงมากๆ เพราะฉะนั้น ก็ต้องรีบแข่งกับเวลา คุณไม่สนใจหรอกว่าใครจะมองคุณแบบไหนอ่ะ เพราะว่าคุณมองว่า ก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และที่สำคัญก็คือ เวลาคุณเดือดร้อนเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ญาติพี่น้องอ่ะพึ่งไม่ได้ ไม่ใช่ว่า เขาจะเห็นแก่ตัว แต่อาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่มีที่จะช่วยหรือมีจำกัด คุณก็ตัดปัญหา เพราะฉะนั้น ก็เลยลุยหน้าทำหลายอย่าง อะไรที่ทำประสบความสำเร็จแล้ว คุณก็ไปต่อกันในสิ่งอื่น ที่ยังไม่เคยทำ แล้วก็ทำต่อเนื่อง ให้มันดี แล้ว ผู้คนเหล่านั้นน่ะ เขาก็มองว่าวันๆหนึ่งเนี่ย ทำไมดูคุณ ไม่ได้ว่างเลย เสร็จจากงานนี้มีงานนั้น งานนั้น งานนี้คือจับอะไรแล้วก็เป็นเงินเป็นทองหมด ก็ดีนะ ซึ่งเขาก็มองเปรียบเทียบกับตัวเขาเอง ทำไมเขาไม่มีโอกาสแบบนั้นบ้าง ในขณะที่ก็มีอะไรเหมือนกันในหลายอย่าง มือสองมือขาสองขาหัวสมอง แต่ทำไมโอกาสเข้าข้างคุณเสมอเลยอะ บางครั้งก็มีความรู้สึกหมั่นไส้แหละ ก็ต้องบอกแบบนั้น แต่เขาจะอยู่ในที่ของเขาเงียบๆ จะไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบกระโตกกระต่าง หมั่นไส้แบบประเจิดประเจ้อให้คุณได้รู้ แต่คุณก็ ใช้ชีวิตแบบอิสระนะ น่าจะเป็นคนที่เป็นแบบ ถ้าเวลาอยากได้อะไรก็คือซื้อแหละ แต่ไม่ได้ซื้อบ่อยๆ ซื้อในสิ่งที่จำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพ มีราคาขึ้นมานิดนึง เพราะว่า ด้วยเป็นคนที่รู้คุณค่าของของอ่ะ ใช้แล้วใช้นานๆ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนกันบ่อยๆ ยิ่งเปลี่ยนบ่อยนั่นน่ะ คือเปลือง ตัวเปลือง คุณมองแบบนั้น ไอ้สิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่น่ะ คุณอาจจะอดทนรอ กับการกระหน่ำ summer sale หรืออะไร ในช่วงเวลานั้น ไม่ใช่ว่าจะซื้อในช่วงราคา peak สุดๆ หรือช่วงเนี้ยถ้าฉันได้ถือ กระเป๋าใบเนี้ย หรือสิ่งเนี้ยคนจะมองฉันในสังคมว่า ตามเทรนด์ทันหรือว่าดูว่า รายได้เยอะ มีฐานะไม่สนหรอกกับตรงนั้นอะคุณสนกับเงินในกระเป๋ามากกว่า เงินในกระเป๋าเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะคุณมองว่าสิ่งที่คุณจะใช้มันจะต้องเกิดอรรถประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ใช้เพื่อลงทุนกับหน้าตาเพื่อทางสังคม แต่จะใช้ ในลักษณะที่ว่า มีประโยชน์กับตัวคุณเพื่อไปต่อใน ชีวิตได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ แค่นั้นเอง เพราะคุณมองว่าชีวิตคุณอะ รายได้ที่ได้มากับค่าใช้จ่ายอะ มันจะต้อง support กันได้ รายได้จะต้องเยอะค่าใช้จ่ายอะให้มันมีความ balance กันอะ30-70อะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะไม่นำในเรื่องของเสื้อผ้าที่มันเลิศเลอ perfect มากๆ ในราคาที่สูง เอามาเทียบกับในสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายในแต่ละวันอะ ตรงนั้นอะตัดไป เอาเรื่องความจำเป็นในชีวิตอะให้มากที่สุด คุณน่าจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะ 1-2 คนอะ ที่เห็นนะ คือสนิทแล้วก็สนิทมากๆ แต่ก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปสังสรรค์อะไรกับใครได้ขนาดนั้น เพราะด้วย ชีวิตการงานเนี่ยค่อนข้างมาก และน่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย คุณน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ว่าดูแลทุกคนในบ้านได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องป้อนเงินให้เขาตลอดเวลา แต่หมายถึงถ้าเกิดเรื่องราวอะไร ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย คุณจะเป็นหัวเรือใหญ่ที่สามารถที่จะ support ได้ ในรูปแบบที่ว่า มันจะไม่เกิดในเรื่องราวของ ความเสี่ยงอะไรต่างๆในชีวิต ถ้าเกิด เหตุการณ์อะไรเนี่ย สามารถที่จะบรรเทาได้จากหนักให้เป็นเบา โดยตัวคุณเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ support หรือ advance ออกไป เพราะคุณอะเป็นคนที่มองอนาคตการไกล มองในรูปแบบของความถูกต้องด้วย ความถูกต้องนั่นก็คือการที่จะต้องคิดแล้วก็ทำ ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์จริงๆ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่แล้วมาให้ช่วยเหลือในรูปแบบที่ผิดอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่ช่วย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ต่อให้ผลประโยชน์จะได้เยอะ แต่มันไม่ถูกต้องก็เลือกที่จะไม่เอา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้คุณคน ใครที่เคยมีบุญคุณ คุณไม่เคยลืม ต่อให้ไม่ค่อยได้พบได้เจอแต่ทุกครั้งที่มีโอกาส คุณจะไม่ลืมที่จะทดแทนเขาในรูปแบบที่คุณสามารถทำได้ไม่ได้โอ้อวด ไม่ได้เอาหน้า แต่ทำเพราะด้วยจิตสำนึกที่ดี ความรู้สึกที่ดี คุณน่าจะมีพลังงานของความเป็นผู้ชายอยู่ในตัวเยอะ หรือถ้าสลับกับฝั่งอาจจะเป็น เขาเรียกไงเป็นคนที่มีความหนักแน่นก็ได้ อย่างเงี้ย นะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่หนักแน่นอดทน สามารถลุยงานหรืออยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆได้สถานการณ์ที่บางครั้งมันบีบคั้นคุณแต่คุณจะรวบรวมสติ ความรู้สึกจิตใจนั้นให้มั่นคงไม่หวั่นไหว แต่ก่อนก็ทำไม่ได้หรอก แต่ก่อนเนี่ยอารมณ์จะเป็นแบบ พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำหรืออารมณ์ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมาก แต่พอนานๆไปเนี่ยคุณน่าจะมีการฝึกการหัดน่ะ จนได้อยู่ในจุดที่ว่า พร้อมแล้วล่ะ รับมือกับในทุกๆอย่าง มันก็ต้องส่งผลต่อใจบ้าง แต่พยายามให้มันน้อยแล้วก็น้อยที่สุด เพื่ออะไรอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องเสียงานเสียการเสียอะไรหลายอย่าง เพราะว่าการที่คุณเคยเสียจังหวะในชีวิตมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ ในช่วงบางคนอาจจะเป็นช่วงเบญจเพสหรืออะไรก็แล้วแต่ มันค่อนข้างที่จะแย่จนคุณกลับมาได้ถึงทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นบทเรียนแล้วก็แก้ไขให้ได้ คุณน่ะก็เป็นคนที่คนอื่นมองว่าชีวิตอ่ะ คุณน่ะทำไมถึงยังไม่มีใคร มันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า บางคนก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่สนเรื่องงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาที่จะดูใคร หรือบางคนก็อาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เรื่องเยอะเรื่องมาก จะต้องสเปคสูงไทป์สูงอะไรแบบเนี้ย แต่คล้ายๆกับว่าคุณน่ะแค่รอในเรื่องราวของพรหมลิขิตหรือโชคชะตาว่าถ้าใครจะเข้ามาก็ขอให้เข้ามาในรูปแบบนั้น แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะก็ขอให้ออกไป และส่วนมากพอเข้ามาแล้วมันไม่ดีอ่ะมันก็ออกไปโดยปริยายใช่ จนคุณอ่ะเริ่มเบื่อแล้วก็หน่ายกับในเรื่องราวของความรัก พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยการไม่มีใคร แต่ให้มีเงิน เข้ามาในชีวิตให้มากที่สุดเพื่ออะไร ไม่ได้ว่าขี้งก แต่ก็กลัวว่าสักวันหนึ่งอ่ะที่มันไม่มีใครจริงๆอ่ะเราก็จะต้องอยู่ให้ได้ แล้วก็อยู่ได้เป็นแบบช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ก็เท่านั้นเอง คนอื่นอ่ะเขาก็มองว่าคุณอ่ะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจจนขยาดกับความรักก็ได้ หรือถ้าคิดแย่ไปกว่านั้นน่ะ ก็คือมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์เอาแต่ใจ จนไม่มีใครรับมือกับคุณได้ ซึ่งจริงๆไม่น่าจะใช่ แต่คุณก็ไม่ได้แคร์บอกแล้วไง ใครจะคิดยังไงก็ช่างเหอะ ชีวิตฉัน ฉันรู้ตัวฉันดีว่าฉันทำอะไร แต่มันมีอ่ะ คนที่เขาชอบคุณอยู่อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ก็เขาคนนั้นแหละ คนในใจของคุณนั่นแหละ เขามองว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่มีพลังงานดึงดูดเขาได้ดีนะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบหลงไหลได้ปลื้มใครเท่ากับคุณอ่ะ เขาไม่เคยรู้สึกผูกพันกับใครอ่ะ เท่ากับคุณเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะนิ่งแล้วเก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง เพราะตัวเขาอ่ะ เขาคิดอะไรหลายอย่างในเรื่องราวชีวิตของเขาอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จของเขา เรื่องการเงิน เรื่องหน้าที่หลายอย่าง และที่สำคัญน่ะ เขาสามารถรับรู้พลังงานของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะทุกข์ คุณจะสุข คุณจะเศร้า เช่นเดียวกันกับคุณน่ะ คุณก็รับรู้พลังงานเขาได้ เนี่ย มันเป็นไพ่ High Priestess แล้วก็ The Magician เนี่ย แต่คุณพยายามที่จะบดเบือนความรู้สึกที่แท้จริงสู่เขา เพราะว่าคุณมองว่าไม่จำเป็นหรอกที่เขาจะต้องมารู้เรื่องราวของคุณซะทั้งหมด เพราะหนึ่งในนั้นน่ะ ความรู้สึกอ่ะ มันไปเชื่อมโยงถึงเขาด้วย คุณไม่อยากให้เขาได้รู้ว่าคุณน่ะ เริ่มที่จะเก็บใจ ไม่อยากให้เขาแล้ว แล้วก็ไม่อยากนึกถึงเขาแล้ว เพราะเขาไม่ค่อยเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือทำในรูปแบบที่คุณต้องการ คุณมองว่าเขาอะมีความรักที่โลเล ไม่จริงจัง คบเผื่อเลือก แล้วดีไม่ดีอะก็มีในเรื่องราวของคนเก่าหรือภาระอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ยอมบอกให้คุณได้รู้ คุณก็เกลียดมากเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้จริงจังกับเรา เขาแค่เข้ามาเพื่อพูดคุย แล้วเขาก็จากไป แล้วเขามองคุณว่าไง เขาก็ปวดหัวนะกับความเป็นคุณน่ะ บางครั้งอ่ะ คุยกับคุณดีๆ คุณก็รู้สึกว่าตอบเขาห้วนๆ หรือตอบแบบไม่ตรงประเด็นบ้าง อย่างนี้ก็มี แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าบางครั้งอ่ะ คุณอ่ะหมั่นไส้เขาว่าคุณอ่ะเปิดฉากคุยอะไรหวานๆกับเขา แต่สิ่งที่ได้คือขม แล้วก็ขมมากด้วย คือไง ไม่ตอบคนละเรื่องคนละราวกันเลยอ่ะ บางครั้งถามความรู้สึกตรงๆอ่ะ แต่กลับตอบว่า รู้สึกดีแหละ เราเป็นพี่น้องกันแบบเนี้ย อยู่ในเครือของ ลูกของพญานาคหรือญาติพญานาคอะไรก็แล้วแต่เชื้อสายเรามาในทางเดียวกันอย่างเงี้ย เลยทำให้บุญสัมพันธ์ได้มาเจอกันบางคนน่าจะเป็นแบบนั้นหรือไปเชื่อมโยงกับอะไรบางอย่างซึ่งคุณมองว่าอะไรก่อน ฉันกำลังจะหมายถึงว่าพรหมลิขิตอ่ะ เข้าใจคำว่าพรหมลิขิตไหมทางสายบุญก็ส่วนสายบุญสินี่มันเป็นสายรักอ่ะมันเป็นสายรักอ่ะพยายามเชื่อมโยงกันหน่อย ทำไมแค่นี้ ไม่เข้าใจเรื่องง่ายๆ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เข้าใจหรอกเขาเข้าใจแหละแต่ทีนี้ว่า พยายามที่จะเบี่ยงประเด็นอ่ะเบี่ยงประเด็นเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้มั่นใจกับตัวเขาเลยอะว่า ตัวเขาจะมีความสำคัญกับคุณในระดับนั้นน่ะ เพราะด้วยตัวคุณน่ะน่าจะมีตัวเลือกเยอะน่าจะมีคนเข้าหาเยอะ และตัวเขาก็ใช่เล่นเขาก็มีตัวเลือกเยอะมีคนเข้าหาเยอะนั่นเองเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย คุณน่ะมองว่าคุณเบื่อเบื่อกับความเป็นเขาอะเบื่อกับความที่ไม่พูดแล้วคุณก็พูดไปหมดแล้วจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไร และข้อดีของคุณที่เขามองอีกนั่นคืออะไรอะ คุณเป็นคนร่าเริงสดใสอะต่อให้คุณรู้สึกแย่กับเขาแบบเนี้ยนะ แต่เดี๋ยวพอเว้นระยะไปสักหน่อยมาคุยกันใหม่ก็ยังคุยดีต่อกันได้เสมือนกับไม่เคยที่จะ รู้สึกแย่ในความสัมพันธ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยแหละคือข้อดีที่เขามองคุณ ทีนี้ลองไปดูข้อเสียมั่งดิ เขาอะมองคุณ มีข้อเสียอะไรบ้างขอดูหน่อย เขามองว่าบางครั้งอะคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไร ในเชิง ระแวงเขามากว่าเขาอะ มาหลอกให้คุณอะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักซ้อนหรือเปล่า หรือคุณอะ เป็นคนที่บางครั้งเอาแต่ใจเกินไป พอเวลาคุยอะไรไม่ได้ดั่งใจอะ คุณก็จะแสดงความเป็นตัวตน ออกมาในลักษณะที่ว่า ไม่พอใจ เนี่ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะแสดงออกแบบชัดเจนซึ่งเขาก็งงแบบเขาทำอะไรผิดเหรอ เขาทำอะไรผิด อย่างเงี้ยแล้วอะไรอีก บางครั้งคุณก็ขี้งอนเกินไป ความคิดของคุณอะ บางครั้งคุณตัดสินใจคนในรูปแบบที่ ไม่ได้ฟังเหตุและผลก่อนแต่คุณเอาความรู้สึกของตัวเองอะเป็นหลักแล้วก็ตัดสิน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช่เรื่องรุนแรงอะไรมากมาย แต่บางครั้งอะคนที่ดีลด้วยอะเขาก็รู้สึกแย่กับการที่ คุณน่ะ มองเขาในรูปแบบที่ เขายังไม่ได้แสดงออก หรือยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรอะ ด่วนพูดตัดรอนเขาไปซะก่อน เนี่ยด้วยความใจร้อน แล้วก็คิดว่าบางครั้งอะ คุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำ อันเนี้ยน่าจะเป็นข้อเสียเท่านั้นเองนะคะ แล้วไปดู ระหว่างคุณกับเขาอะใครข้อเสียเยอะกว่ากัน ไปดูของเขาอะเขามีข้อเสียอะไรบ้าง ข้อเสียของเขาก็คือการที่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> สื่อสารอย่างหนึ่งตอบอีกอย่างหนึ่ง เบี่ยงเบนประเด็น แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์สองขั้ว เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย นี่ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย คุยกันอยู่ดีๆ บทจะหายก็หายไปเลย บทที่จะซึมก็ซึมไปเลย บทที่จะโมโหก็โมโหไปเลย แต่ไม่ได้มาแสดงออก การใส่อารมณ์กับคุณหรอก แต่คุณพอรู้ว่าถ้าฉันพูดแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวจะต้องไม่พอใจ แล้วก็จะต้องงอน งอนลึก งอนนาน งอนแล้วหายไปเลย ไม่รู้หายไปไหน ติดต่อไม่ได้ ถามอะไรก็ไม่ตอบ อันเนี้ยข้อเสีย อ่าน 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 อ่านจริง อ่านจัง แต่ไม่ตอบ บางครั้งตอบมานิดเดียว เราเขียนไว้ประมาณ 5 บรรทัด ไอ้นี่ตอบมาครับค่ะ แค่เนี้ยจบ ใครจะรู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องหรอก เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ แล้วก็เบื่อมากๆ ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนตัวตนสักที และเวลาเขามีปัญหาหรือเขาไปไหนเนี่ย เป็นอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยอะว่าเขาทำอะไรที่ไหนจนกว่าเขาจะพึงพอใจแล้วเขาจะบอก อันเนี้ยเป็นข้อเสียของเขา แล้วอีกข้อหนึ่งข้อเสียของเขานั่นก็คือ <laughs> การที่คุยกับคนนู้นคนนี้คุยดีคุย friendly คุยน่ารักคุยไปทั่วจนคุณรู้สึกสับสนว่า ตกลงฉันแตกต่างจากคนพวกนั้นยังไงเหรอหรือฉันนั่นแหละก็อยู่ในหนึ่งตัวเลือกอยู่ในหนึ่งคนคุยอ่ะเนี่ยคุณรู้สึกแบบเนี้ย ไม่โอเคเลยว่ะ ไม่โอเค แล้วคุณก็มองว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นตัวจริงของเธอทำไมเธอถึงไม่แสดงออกซึ่งความชัดเจนกับฉัน อันเนี้ยคือข้อเสียของเขาสุดๆ แล้วข้อดีของเขาอะมีอะไรบ้างอะ ข้อดีไม่มีเลยเหรอ <laughs> ข้อดีก็มีเป็นคนที่ขมีขมันในการทำงานแล้วก็ เอาจริงเอาจังในการทำงานมันเป็นข้อดีของตัวเขาไง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ใครมาขอยืมเงินอ่ะไม่ให้แน่นอนเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีด้วยแหละ เขาไม่มีจะให้อ่ะ <laughs> อันนี้เป็นข้อดีที่ป้องกันตัวเองได้อย่างดีที่สุดเขาจะไม่เสียเงินจากใครแต่คนอื่นอ่ะต้องระวังเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ต่อให้มีข้อดีข้อเสียอะไรกันยังไงอะโดยรวมๆกันแล้วอะ พอๆกันไม่ได้แตกต่างกันมากอะ แล้วคุณกับเขาอะก็เป็นในเรื่องราวของการที่ได้มาพบมาเจอกันด้วยเหตุและผลของความไม่บังเอิญมีความผูกพันกัน เข้ามาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็จะได้ปรับความเข้าใจกันเท่ากับเขาเข้ามาเพื่อเรียนรู้ความเป็นคุณ และคุณเข้ามาเพื่อสอนความเป็นคุณให้กับเขาได้รู้ว่า สิ่งที่ดีๆความรักที่ดีๆก็ยังมีอยู่เพียงแต่เขานั่นแหละ บางครั้งอ่ะเป็นคนที่นิสัยบอกแล้วไงสองขั้ว ไม่กล้าแสดงออกแต่อยากที่จะมีความรักอันนี้น่าจะเป็นข้อเสียของเขานะคะ เดี๋ยวเราเอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงสิ เคมีตรงกันแหละแต่บางครั้งอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะน่าจะมีในเรื่องราวของการรักอิสระเยอะแล้วก็ติดเพื่อน ส่วนในข้อดีก็คือ เขาน่าจะเป็นคนที่คุณได้ร้องขอมา จึงทำให้คนที่ไม่ใช่ได้ออกไปจากชีวิต แล้วก็ทำให้เขาอ่ะได้อยู่ในชีวิตถึงแม้ว่าจะมาบ้างหายบ้างแต่อีกไม่นานเนี่ยเขาน่าจะปรับปรุงตัวเองได้ ไปสู่ในเรื่องราวของความรักที่ปลอดภัย นั่นก็คือในเรื่องราวที่คนอื่นเขามองคุณว่าข้อดีข้อเสียของคุณเป็นอย่างไรรวมทั้งคนในใจของคุณด้วยแล้วก็บวกกับในเรื่องราวของตัวเขามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ ลองไปดูคำแนะนำจากไพ่ ว่ามีอะไรบ้าง คุณน่ะ มาระยะหลังเนี่ยคุณปรับตัวเองได้ดีอ่ะอารมณ์เหวี่ยงอ่ะน้อยลงอารมณ์สองขั้วก็น้อยลง มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยไม่ได้สนใจที่จะไปส่องใครแม้กระทั่งเขา เอาเวลามาโฟกัสในเรื่องการงานของตัวเองอย่างเยอะ แล้วก็ไปสู่อนาคตที่ดีในวันข้างหน้า แล้วก็ยังมีเขาอยู่ในชีวิตนั่นแหละส่วนตัวเขาอ่ะ เขาจะปรับปรุงแก้ไขอะไรได้ไหมอ่ะ ตัวเขาน่าจะเอาตัวแบบของคุณอ่ะมาเป็นบท ที่ทำให้เขาอ่ะจะต้องเรียนรู้ ในเรื่องราวของความเป็นตัวตนของเขาใหม่ อะไรที่เขาไม่เคยทำเขาจะทำการที่เขาเป็นคนที่ลังเล ไม่มั่นคงจะกลายเป็นคนที่หนักแน่น กล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าพูดกล้ากระทำมากขึ้น คุณเป็นต้นแบบที่ดี นะคะในเรื่องราวของการกล้าตัดสินใจและตัวเขาก็เป็นต้นแบบที่ดีของความใจเย็นแล้วก็ การรู้จัก การวางตัวนะคะ เพราะฉะนั้น คนสองคนมารวมกันแล้วมันจะเกิดความ balance เกิดขึ้นในชีวิต มันก็เกิดในเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาเติมเต็ม มาเป็นความรักที่ดีความรักที่ใช่แต่โคตรจะนานเลยนะ ถ้ารอไม่ไหวก็ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าถึงเวลาถ้ามันจะใช่ มันน่าจะมีการวนกลับมา ในวันที่พร้อมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา คนใดคนหนึ่งจะต้องนั่งรออีกคนหนึ่งก็ถ่วงเวลาอะไรแบบนั้นน่ะ จะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมาก ก็เข้าไปดู short video ได้นะคะ มีมาให้ได้ดูก็ดูไปนะคะกราบขอบคุณมากที่ติดตาม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย